โอเค ต่อเทป2นะครับ เมื่อกี้เทปแรก memory ผมเต็มอีกแล้ว น้องปอนะครับ เมื่อกี้สตาร์ทรถเป็นเรียบร้อยนะครับ พื้นฐานหมุนพวงมาลัยก็ใหม่จริงครับ มือใหม่จริงๆเลย นะครับ อย่าไปว่าน้องนะ อย่าไปดูน้องครับ ผมให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่ามือใหม่ทุกคนต้องเรียนรู้นะครับ รวมทั้งคนที่เป็นแล้วบางคนยังต้องมานั่งดูอีกรอบหนึ่งว่าการขับรถมันแตกต่างยังไงนะครับ โทรศัพท์เข้าทั้งวันจริงเลยปะ ไม่เป็นอันทำมาหากินแล้วนี่ เดี๋ยว ปิดเสียงไว้ก่อน ไม่งั้นไม่ได้ทำมาหากินแล้วเรา โอเค เสียงไม่เข้า โอเคปอเตรียมพร้อมที่จะเอาดับเครื่องอีกรอบนึงก่อน เดี๋ยวซ้อมเกียร์ เหยียบคลัตช์สุด เท้าขวาวางบนเบรกวางไปเฉยๆ แล้วก็ซ้อมเกียร์หนึ่ง ชิดซ้ายขึ้นบน เกียร์ว่าง ชิดซ้ายขึ้นบน เกียร์หนึ่งแล้วก็เกียร์ว่าง เกียร์สองชิดซ้ายลงล่าง โอเค เกียร์ว่าง อย่าเกิน เกียร์สามผลักขึ้นบน เกียร์ว่าง เกียร์สี่ลงล่าง เกียร์ว่าง เกียร์ห้าชิดขวาขึ้นบน เกียร์ว่าง เกียร์หกชิดขวาลงล่าง เกียร์ว่าง โอเค ปล่อยเท้าก่อน อันนี้เป็นแค่วิธีการซ้อมเบื้องต้นนะครับ ซ้อมเบื้องต้น ซึ่งต้องเหยียบคลัตช์เพื่อให้ความคุ้นเคยกับการใช้งานจริงนะครับผม เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก อันนี้กันไว้เวลาผู้ขับขี่จะไปนะครับ บางคนอาจจะหลอนนะครับ เกียร์หนึ่ง no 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 ทำให้ทฤษฎีให้ถูกต้อง ชิดซ้ายขึ้นบนตลอด ถ้าปอจะดันขึ้นไปแบบเมื่อกี้ปอมีโอกาสที่จะพลาดเป็นเกียร์3ได้นะครับ มือใหม่ต้องตาม step เท่านั้นนะครับ เกียร์ว่าง เกียร์ว่างมันก็จะคำทุกครั้งที่พูดคำว่าว่างมันก็จะมีหลักการดึงลงมาที่มันเคยอยู่ตรงกลางนั่นแหละที่เราเคยก่อนที่จะไปเข้าทุกเกียร์ มันจะต้องมีพื้นฐานตรงนี้คือเกียร์ว่าง เกียร์2ชิดซ้ายลงล่าง เกียร์ว่าง เกียร์3เข้าตามความเข้าใจพอ no <laughs> เกียร์ว่าง เกียร์3ผลักขึ้นเฉยๆเกียร์ว่าง เกียร์4ลงล่าง เกียร์ว่าง 3 4แต่ต้องไม่ต่อเนื่องนะ ไม่ต่อเนื่อง อย่าพยายามลื่นๆๆไม่เอา เอาเป็นขั้นเป็นตอนไป ว่าง 3 ว่าง 2 เข้าเอง เข้าให้ถูกทฤษฎี อันนี้ถูกต้องนะครับแต่ตอนเมื่อกี้งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเนี่ยแสดงว่ามั่วนะครับเอาว่างใหม่ เกียร์หนึ่ง เอาใหม่
ชิดซ้าย
ดีมากต้องเป็นทฤษฎีนะอย่าทำเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวงงตัวเองเอง นะครับประมาณนี้นะครับเป็นพื้นฐานเกียร์ว่างพอ ทีนี้มาดูความยากของเกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอย no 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 ชิดซ้ายชิดซ้ายเอาใหม่ว่างก่อน ใจเย็นใจเย็น ชิดซ้าย ทะลุขึ้นมาอีกทะลุเข้ามาซ้ายอีก แล้วขึ้นบน นะโอเคนะ มันเหมือนจะเข้าใจนะแต่พอทำจริงๆเนี่ยมันรู้สึกใช่ไหมปอมีความยากอยู่นะว่าง โอ้โหโอเคปล่อยเท้าก่อนถูกแล้วล่ะ แต่ให้รู้ถึงน้ำหนักมือนะทุกๆเกียร์มันจะมีน้ำหนักมือของมันอยู่ คิดว่าปอคิดว่าเกียร์ไหนใช้แรง เข้าเกียร์มากที่สุด
เกียร์ที่มันไปทางซ้ายแล้วก็โยกไปทางซ้ายอย่างนี้หรือเปล่า
มันเป็นเกียร์ถอยนะให้เข้าใจตามนั้นเด้อ จะได้เข้าใจ เหยียบคลัตช์ เกียร์ถอย เข้าเลยตามทักษะที่เรารู้มา เข้าเลย เข้ายังไงเกียร์ถอย เยี่ยมมาก <laughs> แต่ดูแบบตั้งใจนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำให้เข้าใจของเราเองนะเพราะว่าเราจะไปพูดอะไรกับใครก็คงจะยากเพราะแต่ละคนก็จะเข้าหลักการเหมือนกันแต่วิธีการไม่เหมือนกันนะครับเข้าเกียร์ว่าง โอเคพอละได้หนึ่งกับสองละได้เรื่องเกียร์อื่นด้วยเอามาสตาร์ทรถปอ เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไว้ นะ โอเคพร้อมละ เอากระจกด้านคนขับขึ้น กดขึ้นเลยคลัตช์กดค้างไว้ฟังตัวเองปล่อยมือดู โอเค เอาละพร้อมนะพร้อมทำสมาธิให้มั่นทำจิตให้นิ่ง ทำตามเสียงที่บอกเท่านั้น ปลดเบรกมือปอ เบรกมืออยู่ตรงนี้ กดตรงกลาง จะเป็นปุ่มใช้นิ้วโป้ง
กดลงไปเลยเหรอคะ
กดลงแล้วดึงขึ้นนิดนึง ดึงขึ้นนิดนึง กดด้วยดึงโอเคส่งมันลงไปให้สุดแล้วปล่อยมือออก กดไว้ก่อน ยากตั้งแต่ปลดเบรกมือนะ โอเค ดึงขึ้นธรรมดาไม่ต้องกด อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้คือตอนดึงนะดึงขึ้นอีกน้อยไป เอาลงตอนเอาลงต้องกดด้วยดึงด้วย ดึงขึ้นด้วย โอเคจำน้ำหนักนิดนึงนะ มันมีตัวเป็นตัวช่วยในการที่จะหยุดรถได้ในขณะที่เราไม่ได้อยู่ในรถแล้วอะไรอย่างนี้นะ อย่าลืม เอาปล่อยมือออกปล่อยมือเอามือไปจับพวงมาลัยละตามองไปข้างหน้าเอาจริงแล้วนะ คลัตช์อยู่กับเบรกอยู่กับคลัตช์สองอย่างนี้ประคองคู่กันนะ ห้ามร้องห้ามอะไรนะปอนะตกใจก็อยู่ที่คลัตช์กับเบรกเด้อ ทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเรื่องของรถแต่ให้มีสติไว้แค่นั้นเอง เข้าเกียร์หนึ่ง ตามทักษะ เยี่ยมมากตามองข้างหน้าอย่าเพิ่งปล่อยอะไรทั้งนั้นตามที่บอก ถ้าปอพร้อม ค่อยๆยกคลัตช์ขึ้นมาหน่อยๆ วางเบาไว้เบาๆอย่าร้อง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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุด แล้วเบรกเบาๆใจเย็นนะใจเย็นห้ามใช้อะไรที่นอกเหนือจาก ปฏิกิริยานะเสียงไม่ได้ช่วยหยุดก่อนหยุดไว้ก่อนใจเย็น ปอสังเกตนะว่าถ้ารถขยับไปเรื่อยๆมันจะชนเสาไฟฟ้านะ
ค่ะ
ปอจะต้องรู้ว่าพวงมาลัยต้องไปทางขวานะ ไปทางขวาหน่อยๆแล้วปล่อยรถให้มันวิ่งไปหน่อยๆยกคลัตช์เหมือนเดิมปล่อยเบรกเบาๆ อย่าตกใจแค่นั้นขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้ เอียงขวาไว้ปล่อยไปเรื่อยๆ ปล่อยเบรกออกนิดนึง เกียร์หนึ่งมีเท่านี้แต่เกียร์ถอยแรงกว่านี้อีกนะ พยายามอย่าตกใจ ไปเรื่อยๆปอเอียงขวาไว้ เดี๋ยวเจ้าของที่จะมาเรื่องของหมาเห่านี่นะ ตรงไปหาต้นไม้ต้น ไปเรื่อยๆถ้าพอจะเบรกถ้าพอจะผ่อนก็สองอย่างนั่นแหละพอใช้งานได้เลย มือใหม่นะครับฟังไว้เลยนะครับซึ่งมันทฤษฎีที่ผมถ่ายให้ดูมันไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกฉากทุกตอนนะครับ มันมีสาเหตุว่าทำไมต้องถ่ายทำไมต้องไม่ถ่ายนะครับก็คือว่าถ้าถ่ายเราก็จะได้เห็นตัวเองถ้าไม่ถ่ายก็อาจจะมีข้อดีตรงที่เขาไม่กดดันนะครับแต่ก็กดดันอยู่ดีนะ ตั้งแต่ไม่ถ่ายแล้วนะครับก็ มือใหม่ก็จะมีความเปิดไฟเลี้ยวซ้ายพอแล้วก็บังคับรถทางซ้ายตามที่ปออยากให้มันไป หมุนตามที่ปออยากให้รถมา ค่อยๆหมุนมาทางซ้าย หมุนหมุน หมุนนั่นแหละไม่ต้องหมุนมาก นี่เป็นทฤษฎีการฝึกซ้อมเรื่องของการใช้พวงมาลัยนะครับ มันไม่มีอะไรที่เป๊ะนะครับมันจะมีแต่การสังเกตเอานะครับมือใหม่หัดขับทุกคนต้องดูไว้คืนพวงมาลัยขวาให้ตรง โอเคประมาณนั้นนะครับ นี่คือหลักการนะครับ ปอหยุดรถให้นิ่มนวล ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับนี่เห็นไหม เห็นไหม ดูนะครับทุกคนนะ แบบทุกคนมีที่มั่นกันหมดนะครับเห็นไหมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะยากจะง่ายเท่าไหร่แต่ว่าสติต้องอยู่นะครับไม่มีสติงานเข้าต่อให้ผมพูดดังแค่ไหนนะครับเขาจะหาว่าผมไปด่านักเรียนอีกไปอะไรอีกจริงๆไม่ใช่นะครับถ้าเราใช้เสียงเบาเกินเนี่ยมันคุมเขาไม่อยู่นะครับ พอเมื่อรถดับแล้วให้เขาเป็นเกียร์ว่าง โอเคเอาให้ว่างชัวร์นะ ชัวร์ไหมดูโยกดู ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงชิดซ้ายชิดขวา โอเคสตาร์ทต่อ แก้ไขสถานการณ์คลัตช์เบรก คลัตช์เบรกเหยียบไว้ ทฤษฎีนี้ต้องไม่ลืมนะทฤษฎีเริ่มต้นเนี่ย ถ้าลืมพอไปไหนไม่เป็นนะ เมื่อรถดับจำไว้รถดับก็เท่ากับว่ารถมันไม่ได้ไปไหนนี่ดับจากการที่ขาดสติไม่ว่าจะดับจากมีสติหรือไม่มีสติก็ตามมันจะเริ่มต้นใหม่ก็คือการที่เป็นเกียร์ว่างแล้วพอก็สตาร์ทรถได้เลย
สตาร์ทไม่ได้
หมุนไปข้างหน้าได้เลย ต้องอย่าเพิ่งยกคลัตช์เด้อมีสติด้วย ทีนี้เอาสติกลับคืนมาแล้วเข้าเกียร์หนึ่ง โอเค มองข้างหน้า เอาให้นิ่ม อย่ายกคลัตช์เยอะ เห็นไหมมันไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆนะเนี่ยขนาดว่ามาจากนู่นได้แต่ออกตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ยอมปล่อยเบรกไงเหยียบเข้าเกียร์ว่างก่อนวะ ดึงลงมานิดนึงสตาร์ทได้เลย ปอต้องไม่ยกแต่คลัตช์อย่างเดียวเบรกก็ปล่อยออกด้วย นะ แล้วก็อย่ายกคลัตช์เยอะต้องประคองไว้ครึ่งกลางๆเข้าเกียร์หนึ่งก่อน โอเคปล่อยเบรกออกก่อนเพื่อนเลยมือจับพวงมาลัย คลัตช์อย่ายกสูง แค่นั้นแหละปล่อยเบรกออก ประคองไว้ก่อนนะคลัตช์นะ ปล่อยเบรกออกปล่อยเบรกออกปล่อยเบรกออกเหยียบคลัตช์ลงไปไหม เห็นไหมว้าวเจอแล้วใจเย็นใจเย็นเกียร์ว่างไหม อันนี้สาเหตุน่าจะมาจากการเข้าเกียร์3ไม่ใช่เกียร์1เพราะว่าแรงรถไม่มีเลยแล้วก็แก้สถานการณ์ไม่ทันนะครับ เหยียบคลัตช์สุด สตาร์ทรถใหม่ สถิติ3ครั้ง ในเครื่องดับนะครับนี่คือ เข้าเกียร์1ชิดซ้ายขึ้นหมุนเอาใหม่ว่างใหม่ ตึง ตึงมาทางซ้าย no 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 ไม่เกินนะไม่เกินถ้าเกินจะเป็นเกียร์ถอยทันที โอเคถูกละ ยกคลัตช์เบาแล้วก็ปล่อยเบรกออก ปล่อยเบรกออก
ไม่รู้จังเลยครับ
โอเค ผมจะไม่ถ่ายเยอะนะครับผมจะถ่ายให้ดูแค่ประมาณนี้ไปเรื่อยๆพอแค่ปล่อยเบรกออกก็ไปแล้ว
ครับผม
เปิดไฟเลี้ยวซ้าย
ตามสายครับ
หมุนมาทางซ้ายหนึ่งรอบขึ้นไป
ซาเล้งมันก็ต้อง
ใจเย็นๆช้าๆ เรื่อยๆ ห้ามปล่อยคลัตช์เยอะนะ ไม่ต้องยกเยอะ เปิดไฟเลี้ยวใจเย็นใจเย็นเปิดไฟเลี้ยวขวา ใจเย็นนะเบาๆไว้